สวัสดีครับ 384 วันสงครามยูเครน ตอนนี้รัสเซียก็ยังยึดบาร์กมุดไม่ได้ แต่ว่ากองเชียร์รัสเซียบอกว่ารัสเซียยึดบาร์กมุดนี้ได้นานแล้ว แอดมินเช็คข่าวจากหลายที่แล้วนะครับ ยืนยันว่าตอนนี้รัสเซียก็ยังยึดบาร์กมุดยังไม่ได้ ทั้งฝ่ายรัสเซียและก็ยูเครนออกมายอมรับว่าการต่อสู้ที่บาร์กมุดนี่สูญเสียหนัก และก็มีความยากลำบากนี่เป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าประธานาธิบดีของยูเครนประกาศสู้ต่อในเมืองบาร์กมุด ส่วนรัสเซียนะครับ มีการเสนอร่างกฎหมายเกณฑ์ทหารเพิ่ม โดยกำหนดอายุไว้ที่ 21-30 ปี ซึ่งแน่นอนว่าการเกณฑ์ทหารของรัสเซียไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีประชาชนชาวรัสเซียส่วนหนึ่งหนีออกนอกประเทศนี้ไปแล้ว จากการรายงานล่าสุดของยูเครนนะครับ ทหารรัสเซียนี่สูญเสียไปแล้วประมาณ 159,800 นาย เพิ่มขึ้น 710 นายในวันเดียว รถถังนะครับ 3,474 คัน อันนี้ก็เพิ่มขึ้น 8 คัน ยานเกราะลำเลียง 6,774 คัน เพิ่มขึ้น 5 คันนะครับ ปืนใหญ่ 2,503 ระบบ เพิ่มขึ้น 16 ระบบ โดรน 2,109 ลำ เพิ่มขึ้น 1 ลำนะครับ ส่วนเครื่องบินนี้อยู่ที่ 304 ลำเท่าเดิม และก็มีเฮลิคอปเตอร์อีก 289 ลำ อันนี้เท่าเดิมนะครับ ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นส่วนมากมาจากเมืองบาร์กมุด อันนี้เป็นตัวเลขจากกลาโหมของยูเครน ส่วนทางรัสเซียไม่มีตัวเลขนี้ออกมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้นับหรือว่านับนี่ไม่ได้ ช่วงก่อนๆรัสเซียมีการรายงานตัวเลข แต่ว่ามันขัดความเป็นจริงเยอะ ช่วงหลังมารัสเซียเลยไม่รายงานตัวเลข ซึ่งรัสเซียรายงานหรือว่าไม่รายงานเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนะครับ มันไม่ได้ใกล้เคียงความจริงก็เลยไม่ต้องรายงานนี่ดีกว่า สำหรับคนที่ถามหาตัวเลขการสูญเสียของยูเครนไม่มีข้อมูลนะครับแน่นอนว่าทางยูเครนก็มีการสูญเสียนี่อยู่แล้วแต่ว่าน้อยกว่ารัสเซียนี่แน่นอนเมื่อดูจากสภาพตอนนี้ต่างฝ่ายต่างต้องการอาวุธยูเครนรออาวุธจากตะวันตกส่วนรัสเซียนี่รออาวุธจากพันธมิตรซึ่งมันก็ยากมากนะครับรัสเซียก็ต้องดิ้นรนเองรัสเซียจะพึ่งเกาหลีเหนือมากก็ไม่ได้เกาหลีเหนือเอาไว้ใช้เองนะครับยิ่งตอนนี้เกาหลีใต้ซ้อมรบอยู่ด้วยก็ไม่กล้าส่งมาช่วยรัสเซียนี่มากนักส่วนอิหร่านที่เคยส่งโดรนให้อันนี้ก็ชะลอนี้ไปแล้วเหมือนที่แอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นของสงครามว่าต้องวัดกันที่สายป่านนะครับว่าใครเนี่ยจะยาวกว่ากันแม้ดูว่าตะวันตกจะมีสายป่านยาวกว่าให้กับยูเครนแต่ว่าตะวันตกจำกัดการให้เพราะว่าจุดประสงค์คือต้องการให้เจรจากันเราต้องยอมรับในจุดนี้นะครับ เหตุผลแอดมินอธิบายมาตลอดนี้อยู่แล้วนะครับผู้ชมก็พิจารณาเอาเองว่าเหตุผลของแอดมินเนี่ยมันเป็นจริงไหมมันฟังได้ไหมจะให้แอดมินทำคลิปเชียร์อย่างเดียวทำไม่ได้ยิ่งจะให้ทำคลิปเชียร์ยูเครนทีเชียร์รัสเซียทีเพื่อความเป็นกลางยิ่งทำไม่ได้มันละอายแก่ใจนะครับอายตัวเองอายบรรพบุรุษแล้วก็อายฟ้าดินตอนนี้ยูเครนรออาวุธอย่างที่เราทราบสิ่งที่ยูเครนรอมากสุดก็คือรถถังเราไปดูว่ายูเครนเนี่ยจะได้อะไรบ้างแล้วก็จากใครจากข้อมูลยูเครนเนี่ยจะได้รถถัง282 คันนะครับแล้วมันก็ใกล้จะมาถึงแล้วสร้างความผวาให้กับรัสเซียนี่ไม่น้อยจนรัสเซียต้องไปเอา T-62 นี่ออกมาสู้ อย่างแรกนะครับ Challenger 2 14 คันจากอังกฤษ มันก็คือรถถังอันดับต้นๆของโลกและทหารยูเครนเนี่ยไปหัดขับมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ อย่างที่ 2 ครับ M1A2 Abrams 31 คันจากสหรัฐอเมริกา ไม่ต้องบรรยายสลับ Abrams ผ่านงานมาเยอะนะครับ อย่างที่ 3 ครับ AMX 10RC 30 คันจากฝรั่งเศส เป็นยานเกราะล้อยาง 6x6 มีปืน 105 มิลลิเมตรน้ำหนักเบา มาจากคล่องตัวในสภาพสนามรบที่เป็นโคลนนะครับ อย่างที่ 4 ครับ Leopard 1A5 100 คันจากเยอรมัน เดนมาร์ก และก็เนเธอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเก่าแต่ว่ามีพิษสงอยู่ มันส่งมอบได้ง่าย นั่นคือเหตุผลที่ยูเครนนี้ต้องยอมรับนะครับ อย่างที่ 5 ครับ Leopard 2A6 21 คัน จากเยอรมันและก็โปรตุเกส คันนี้คือสิ่งที่ยูเครนนี้ต้องการ เอาไปก่อน 21 คันนะครับ อย่างที่ 6 ครับ Leopard 2A4 86 คัน จากแคนาดานี่ 8 คัน โปแลนด์ 14 คัน นอร์เวย์ 8 คัน สเปน 6 คัน เยอรมัน 50 คัน ก็ถือว่ายูเครนเนี่ยได้ Leopard 2 นี่เยอะเหมือนกันนะครับ 282 คันตามข้อมูลเนี่ยอาจจะดูว่าไม่เยอะ แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่รัสเซียมี มันก็พอกันแล้วครับ รถถังที่ดีที่สุดของรัสเซียคือ T-90M นี้เท่านั้น ถ้านับจำนวนใส่กันจริง ๆ แล้วรัสเซียอาจจะมีมากกว่า แต่ว่ายูเครนก็มีขีปนาวุธต่อต้านรถถังเยอะ ซึ่งรัสเซียนี่รู้ซึ้งมาแล้วนะครับ ทางเดียวที่รัสเซียจะได้เปรียบก็คือปริมาณ มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยไปเอาT-62 มาปรับปรุง 800 คัน เพื่อมาสู้กับรถถังตะวันตกของยูเครน เราต้องรอดูว่าปริมาณกับคุณภาพเนี่ยรบกันจะเป็นอย่างไรนะครับ